ครับสวัสดีครับผมธราธรนะครับ วันนี้ผมมากับ มีดผีเสื้อนะครับหรือว่ามีดบาลีซองนะครับผมอันนี้แบบ ไม่มีคมนะครับ เอาไว้ฝึกซ้อมนะครับ ผมว่าส่วนตัวแล้วต้องใช้แบบนี้ก่อนนะครับหมายถึงว่าต้องฝึกก่อนนะครับมันถึงจะควงมันได้หรือว่าจะพับมันได้นะครับผม อย่างนี้มันไม่คมครับ น้ำหนักกำลังดีนะครับ ลื่นนะครับผม พับเก็บนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ก็ ห้อยออกมาอย่างนี้แล้วก็ สะบัดข้อ เหวี่ยงสะบัดข้อนะครับ ก็เพิ่งฝึกเมื่อวานนะครับผม ก็ต้องฝึกให้คล่องครับ ปล่อยห้อยเลยก็ได้ครับ เหวี่ยงครับ อย่างเงี้ย เราจะโดนที่สันมันนะครับผม สันมีดนะครับเสมอครับต้องจับอย่างนี้ไว้เสมอนะครับ บิด หมุนควงแหมทำพร้อมกันหลายอย่าง ต้องลองครับต้องลอง อันนี้ Copy from China นะครับ สวยน้ำหนักดี แข็งแรงทนทานนะครับลื่นคล่อง เปิดปิดง่าย เหวี่ยงกลับมานะครับผมต้องทำให้เป็นจังหวะนะครับต้องซ้อมบ่อยๆครับ กดแล้วก็ยัด อย่างนี้นะครับ มาพร้อมซองไนล่อนนะครับผม สวยครับ น้ำหนักกำลังดีครับ ไม่เบาไป ไม่หนักจนเกินไปนะครับแต่ต้องฝึกนะครับแล้วก็ใส่กล่องนี้มาให้นะครับCopy from China นะครับเป็นยี่ห้อเบนเมคนะครับมีโลโก้ ชัดเจนที่ตัวมันนะครับก็เวลาเปิดก็ อย่างนี้นะครับ ก็ห้อยลงมาก่อนก็ได้ครับ ตอนฝึกนะครับผมก็ฝึกเมื่อวานนะครับดู YouTube อันอื่นแล้วก็มาฝึกบ้าง มันก็ต้องเหวี่ยงเหวี่ยงแล้วก็บิดแล้วก็ควงมือแล้วก็ให้มันกลับมาอย่างนี้นะครับผมก็ใช้ได้เลย มีหลายท่าทางนะครับก็ต้องฝึกครับ ครับผมก็มีจำนวนไม่เยอะนะครับ หาซื้อยากนะครับก็สนใจยังไงทักมานะครับ มีไม่เยอะนะครับ แล้วก็ลื่นๆแบบนี้หายากนะครับผม ไม่ใช่ว่าไปซื้อมาแล้ว เป็นอีแบบนี้ถูกๆนะครับผม เนี่ยใช้น็อตเนี่ยมันโอ้โหมันฝืดมันไม่รู้จะเล่นกับมันยังไงนะครับผม มันก็ได้นะครับ มันก้องแก๊งอะครับ อย่างนี้ก็ของถูกครับ100 กว่าบาทผม ซื้อมาลองดูว่ายังไงบ้างทำอะไรได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่ของราคาถูกนะครับ อย่างนี้เหวี่ยงมีน้ำหนัก ขนาดกำลังดีนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับผม โอเคจุดสำคัญก็คือเราต้องฝึกว่าให้มันโดนสันมีดเสมอนะครับ ก็จับด้านนี้ไว้เสมอนะครับอารมณ์ประมาณนี้ โอเคครับ สนใจยังไงทักมานะครับ เห็นไหมครับ มีโลโก้ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆอีกทีครับ เป็นสแตนเลสนะครับผม โลโก้พร้อมนะครับ Copy from China นะครับ ล็อกไว้นะครับ ลายมังกรนะครับผม ใช้ได้นะครับ ควงดีนะครับ น้ำหนักได้นะครับผม ไม่ใช่เบาหวิวจนนะครับ อันนี้หนักนะครับผม แล้วก็ไม่หนักจนเกินไปนะครับ ตัวหนังสือก็เขาบอกไว้ว่าอะไรเอ่ย 440C นะครับ Made Made USA แต่อันนี้ Copy from China นะครับ ครับผม โอเค แข็งแรงทนทานครับ ก็ต้องฝึกครับ อันนี้ฝึกมาเมื่อคืนครับ ลองดูผมเล่นไม่เป็นนะครับ จริงๆแล้ว ก็ลองเหวี่ยงดูตอนแรกเหวี่ยงไม่ได้เลยเหวี่ยงไม่ได้เลยต้องฝึกนะครับ ใครมีใครชอบนี่ก็ต้องฝึกนะครับผมของพวกนี้ โอเคครับ ทิ้งไว้แบบนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมลงไว้ใน Facebook Instagram YouTube TikTok อะไรประมาณนี้นะครับ สนใจยังไงก็ทักมาได้นะครับผม แล้วก็ถ้าชื่นชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Follow กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ